ขวัญเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงิน ขวัญต้องหาข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเยอะมาก และจากที่เราได้ศึกษาแล้วก็หาข้อมูลมามากพอแล้ว ทำให้ขวัญเชื่อค่ะว่า ยู โอ บี ไม่ธรรมดา ยู โอ บี เป็นกลุ่มธนาคารชั้นนำของสิงคโปร์ที่มีความพร้อมในการขยายความแข็งแกร่งของธุรกิจด้วยการเข้าซื้อกิจการระดับโลกได้สำเร็จ ยู โอ บี ตอบโจทย์เรื่องของการลงทุนในต่างประเทศได้อย่างมั่นคง และยังมีทีมนักวิเคราะห์ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งในเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจเชิงลึกในแต่ละภูมิภาค ขวัญเชื่อนะคะว่า ยู โอ บี สามารถที่จะปกป้องการลงทุนของขวัญให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน เพราะตลอด แปดสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ยู โอ บี สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในทุกภาวะเศรษฐกิจ และนอกจากนี้ธนาคาร ยู โอ บี ประเทศไทยยังได้รับการจัดอันดับจาก Fitch Ratings ให้มีความน่าเชื่อถือระยะยาวสูงสุดที่ Triple A ค่ะ Data Never Lies ขวัญมั่นใจว่า UOB Privilege Banking จะช่วยดูแลและต่อยอดความมั่งคั่งของขวัญได้อย่างมั่นคงค่ะ